ครับสวัสดีครับผมอยู่ผมครับวันนี้ช่องส้ะแบ็ตรถไถฟอร์ดนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้ผมก็มาเยี่ยมชมนะครับ ผ่านมาเจอผมร้านฟูจิแทรคเตอร์นะเดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคันแรกครับ อันนี้เป็น8210นะ เดี๋ยวพีมเจ้าของร้านก็จะ กลับมาเราดูเลยครับผม โอ้โหครับ โอ้โหครับ โอ้โหครับผม โอ้โหครับ สัมภาษณ์หน่อยวะนะฮะ เป็นไงบ้างครับผม นี่มัน10 ล้อรถไถครับเนี่ย8210นะ มีหลายคันนะในร้านตอนนี้8210นะเครื่องยนต์6สูบครับผม แหมมันจริงๆครับฟอร์ดครับผม <laughs> สุดจัดประหลัดบอกครับผม ท่อไทเทเนียมนะอย่างเท่ฮะแต่งเต็มมากคันนี้ ขับโดยเจ้าของร้านนะครับพีเอ็มนะครับผมร้านฟูจิแทรคเตอร์นะ แรงครับผม โอ้โหครับแรงจัดเลยคันนี้ <laughs> นี่ครับพีเอ็มครับผม นี่ครับ <laughs> เจ้าของร้านฟูจิแทรคเตอร์ที่โด่งดังนะ เดี๋ยวพาจะไปดูภายในฮะคันนี้แต่งเต็มแล้ว
เราต้องโตเรื่องร้อน
นี่ครับผม ภายในฮะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะ
เต็มเลย
โอ้โหครับ <laughs> เนี่ยภายในครับผม โปตีด้วยครับดูครับ ทำภายในสวยสวยจัดนะฮะ <laughs> พูดไม่ออกเลยเมื่อกี้เห็น <laughs> เนี่ยผมเกียร์ระบบเกียร์8x4ครับ อย่างเท่ฮะ นี่อันนี้เป็น8210นะเราจะพามาดูหลายๆคันนะในร้านนี่คันนี้ก็เป็น8340นะ ตอนนี้ก็กำลัง test เทอร์โบนะ
แต่นี่ยังดังอีกอันนี้
7910นะ อันนี้เป็น7740นะ
วันนี้ป้าผม
นี่กำลัง ทำเทอร์โบติดตั้งเทอร์โบนะ นี่ก็ได้เป็น7910นะผม ใหญ่มากครับผมฟอร์ด8340ครับ
ไปได้ครับ มาเที่ยว
นี่ครับจังป้อมเทอร์โบครับผม สุด <laughs> ถ้าใครติดตามร้านฟูจิแทรคเตอร์อยู่ครับ น่าจะรู้จักดีครับผม ปุ้มปุ้มปุ้มเลยครับ
มีเป็นเข่งแบบนี้เลย
<laughs> ดูครับ เทอร์โบครับผม นี่ครับผม ตอนนี้เป็น 7610คันหน้าชิลเดอร์นะ เกียร์กลางครับผม เครื่องก็แรงดีแน่นอนนะครับดังแบบนี้ คันหน้าชิลเดอร์นะ ผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ฟอร์ดนะครับวันนี้ก็พามารีวิวร้านฟูจิแทรคเตอร์นะพามาชมรถไถครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวนานมากครับเพราะว่าต้องรีบเดินทางกลับจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ